สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อ่าสิบเก้า ตุลา สองห้าหกหก ครับผม วันนี้ไร่ภูสีเงินพามาดูลำไยคริสตัลนะครับ เอ่อเป็นสายพันธุ์แดงแอปเปิลนะฮะ ชื่อนี้มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับลำไยคริสตัลแดงแอปเปิลนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ซื้อสายพันธุ์มาจากที่อื่นก็พิจารณาเอานะครับ นะฮะ ลำไยคริสตัลแดงแอปเปิลนะครับ เวลาเข้าสีสีแดงสวยงามนะครับ นะฮะ ผลใหญ่นะครับ รสชาติดี เหมาะกับการปลูกทำผลในเชิงพาณิชย์นะครับผม มีความดกนะฮะ นะครับ อันนี้ยังไม่เข้าสีดีนะครับผม พอดีผมขึ้นมาบันทึกภาพไว้ก่อน เพราะว่าอาจจะเสร็จนกเสร็จกระรอกไปเยอะนะครับ นะฮะก็มีรอยแทะแล้วนะครับ สายพันธุ์แดงแอปเปิลยังมีที่เดียวในไทยนะครับ เริ่มมีต้นพันธุ์ไม่มากนะครับ ใครซื้อโปรดเลือกพิจารณาดูเอาเองนะครับ ลักษณะผลมีทรงคล้ายแอปเปิลนะครับ หัวจะออกบุ๋มๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ผมขยับก่อน เนี่ยฮะ เขาจะมีทรงคล้ายๆลูกแอปเปิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ต้องเก็บทำต้นกล้าให้ลูกค้าครับผม นะฮะ อันนี้ผลจะอยู่กิโลละ สองพัน นะครับ แต่ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ ผลใหญ่ผลมีขนาดใหญ่ ทรงลูกแอปเปิลครับ ดูดูดูชัดๆนะครับ ดูทรงชัดๆนะครับ เพื่อพิจารณาในการซื้อต้นพันธุ์ เลือกสวนที่การันตีสายพันธุ์ให้นะครับ ที่สวนการันตีสายพันธุ์นะครับ รับรอง โอเคครับ สวัสดีไปกับอ่า ลำไยคริสตัลแดงแอปเปิลของไร่ภูสีเงินครับผม สนใจต้นกล้าพันธุ์ทักไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมลง เบอร์โทรไว้นะครับ แอดไลน์ได้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม